สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับ cocolove นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำมะพร้าวแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะเขาเขียนตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ ว่าไม่เติมน้ำตาลนะครับ ไม่มีไขมันและคอเลสเตอรอล ไม่เจือสีสังเคราะห์และก็ไม่ใช่วัตถุกันเสียนะจ๊ะอ่าแต่ถึงแม้เขาจะไม่เติมน้ำตาลนะจ๊ะ แต่ในนี้นะครับก็จะมีน้ำตาลอยู่ สิบหก กรัมนะครับ เพราะว่าในมะพร้าวนะครับเขาจะมีความหวานอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ไปเติมนะจ๊ะ บางคนจะสงสัยว่าพี่อันทำไมมันมีน้ำตาลอยู่นะที่เขาบอกเขาไม่ใส่น้ำตาล มันเป็นน้ำตาลจากมะพร้าวนะจ๊ะ มาเดี๋ยวชิมกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะกับตัวนี้นะครับ โอเคนะ เฮ้ยกินมะพร้าวดีกินมะพร้าวดี นี่สีก็ประมาณนี้จ้า น้ำมะพร้าวทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะครับ อย่างแรกนะครับขอบอกก่อนนะครับว่า น้ำมะพร้าวทุกเจ้านะครับ ไม่ใช่เฉพาะยี่ห้อนี้นะ ตั้งแต่พี่อันกินมานะครับ ก็ยังไม่เคยสู้นะครับ ที่มันเป็นมะพร้าวลูกๆได้นะจ๊ะ บอกเลยยังไงมะพร้าวที่มันเป็นลูกๆครับที่เรากินนะครับ มันก็อร่อยกว่าเป็นพวกขวดอย่างนี้แน่นอนนะครับ ทุกเจ้าไม่มีใครทำสู้แบบให้เรากินสดๆได้นะครับ แล้วก็เจ้านี้นะครับ เขาจะมีความเด่นอย่างหนึ่งคือ มันเหมือนมะพร้าวอ่ะ แล้วก็มันมีรสชาติความเข้มข้นนะครับ เหมือนกับ น้ำตาลสดมารวมกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันมีความเข้มข้นอยู่ เพราะบางเจ้าเนี่ยก็เป็นแบบ เฮ้ยมะพร้าวแบบมะพร้าวไปเลย แต่ตัวนี้นะครับ มันมีความเข้มข้นคือเหมือนกับมะพร้าวบวกกับมีความเป็นน้ำตาลสดนิดนึง แล้วก็มารวมกันนะครับ แล้วก็หวานกำลังพอดีนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยใช้ได้เลย เป็นแบบเข้มนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบว่าน้ำมะพร้าวต้องมีรสชาติหน่อยหนึ่งอ่ะได้เลยนะครับ อารมณ์ประมาณว่า เหมือนน้ำมะพร้าวผสมน้ำตาลสดอ่ะ เพราะว่า ใช้มะพร้าวพันธุ์อะไรวะ ไม่บอกนะครับ แต่ว่าโอเค เป็นมะพร้าวที่พันธุ์ดีนะจ๊ะ เพราะว่ามันมี ความเป็นรสชาติที่แบบว่าอะไร เหมือนมะพร้าวผสมน้ำตาลสดอ่ะ พันธุ์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าพันธุ์นี้ถือว่าดีมากนะจ๊ะ โอเคครับเรื่องเดียวกันรีวิวคลิปนี้เป็นที่นี้ครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เออความหวานก็กำลังพอดีนะครับ ไม่ได้หวานไปหรือหวาน มากไปหรือน้อยไปนะครับ เป็นหวานกลางๆกำลังพอดีนะครับมิน่าได้ตัวเครื่องหมายตรงนี้นะครับ เครื่องหมายตาทางเลือกสุขภาพนะครับถ้าเกิดเราเห็นตาทางเลือกเพื่อสุขภาพนะครับ ก็เป็นอะไรที่บอกรู้แหละเพราะน้ำตาลมันน้อยนะครับ ไม่ได้หวานเยอะก็โอเคนะครับ ก็เหมาะกับตานี้นะจ๊ะ โอเคครับเช่นเดียวกันรีวิวคลิปนี้เพียงนี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ และใครอยากสนับสนุนช่องเบี้ยนะครับ ก็จะมีลิงก์ affiliate ของ Shopee ขึ้นมาอยู่นะจ๊ะ ก็สามารถไปกดลิงก์เหมือนกัน support ช่องได้ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ